สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงขายาวกระเป๋าข้างนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะลูกค้าจ๋าร้อยตัวบวกลบค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงขายาวนะคะ เน้นเป็นกระเป๋าข้างค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าปนๆมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นแบบกางเกงโรงงานเนาะมีติดติดปนๆมานะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเน้นเป็นกระเป๋าข้าง
ค่ะ
คือแบบนี้พี่นางหนูเห็นเขากำลังฮิตใส่เลยนะ
กำลังฮิตเลย
กำลังฮิตเลยค่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้นะผู้หญิงใส่เป็นเอวสูงได้ผู้ชายแบบใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ลำลองได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงขายาวกระเป๋าข้าง ลูกค้าจ๋าบางตัวนะเป็นนักศึกษาที่เขาเรียนเรียนช่างอะค่ะ ลูกค้าจ๋าก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไว้เหน็บอุปกรณ์นะคะ ลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ อยู่ในนี้ต้นทุน เจ็ดสิบห้า บาทคุณภาพเกรด เอ ยั่วๆค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขายหนึ่งร้อยเก้าสิบได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ขายสองร้อยห้าสิบได้
ได้ค่ะ
ขายสามร้อยได้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะหรือว่าสามารถอัพราคามากกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่กลุ่มนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ซิปแตกกระดุมแตกหักอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยซื้อสามกระสอบมีส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกกับบัคด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าก่อนเลิกงานนะคะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และทุกคลิปและทุกไลค์นะคะ เราจะแจ้งลูกค้าเกี่ยวกับแฟนตัวยง เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันอีกแค่สองวันเท่านั้น
อ่าใช่
ลูกค้าจ๋าวันจันทร์แล้วนะ วันจันทร์ที่หกนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรามีนัดกันนะคะ กับแฟนตัวยงของเรานะคะ
ใช่ค่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดติดดาวด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนตัวยงหรือใครที่เป็นแล้วค่ะลูกค้าจ๋าหมั่นไลค์หมั่นแชร์นะคะลูกค้าจ๋าจะได้ไม่หายเนาะแฟนตัวยงจะได้ไม่หายค่ะลูกค้าจ๋าเรามีนัดกันวันที่หกเดือนหกนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าเราแจกหนักแจกจริง แจกอีกครั้งลูกค้าจ๋าแจกยิ่งใหญ่เหมือนเดิม ลูกค้าจ๋ามีเป็นกระสอบก็แจกเป็นกระสอบค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่บอกได้คำเดียวว่าคุ้มมาก
คุ้มมาก
คุ้มมากลูกค้าจ๋าแจกให้ลูกค้าเลยนะคะ ขอแค่ลูกค้าเป็นแฟนตัวยงกับบัคเรานะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะเราแจกกันแบบว่าถ้าลูกค้า เอฟ ทันนะถ้าลูกค้า
ค่ะ
เอฟ ได้นะลูกค้าจ๋าได้ทุกคนแน่นอนนะคะแต่ว่าลูกค้าต้องเข้ามา
ใช่ค่ะ
เอฟ นะคะลูกค้าจ๋าในวันที่หกเดือนหกนะคะอย่าลืมเข้ามานะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะกลับมาต่อค่ะกันที่กางเกงขายาวกระเป๋าข้าง ลูกค้าจ๋าบางตัวผู้หญิงใส่ได้ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเรื่องทรงเรื่องไซส์ก็จะมีคละมานะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไซส์เรียกได้ว่ามีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ
ใช่ค่ะค่ะค่ะปนปนมาบางตัวก็เหมือนจะเป็นเอวสูงด้วยนะ
ค่ะ
บางตัวนะคะลูกค้าจ๋าก็ใส่เป็นแฟชั่นได้แบบเนี้ยพี่นางแบบเนี้ยใส่เป็นแฟชั่นเนาะ
ได้ค่ะ เอาได้
สวยนะ
จ้ะ
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าคุณผู้ชายนะใส่เท่มากนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยต้นทุน
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบห้า บาทลูกค้าจ๋าสองร้อยห้าสิบขั้นต่ำนะกางเกงแบบนี้น้ำเห็นในเว็บไซต์ตามตลาดตามแบบออนไลน์ประมาณสองร้อยห้าสิบขั้นต่ำนะคะ
ได้เลย อ่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะลูกค้าจ๋าผู้หญิงทำเป็นทรงลุงแบบนี้ก็ได้
อะไร
นะคะลูกค้าจ๋าผู้หญิงทำเป็นทรงลุงแบบนี้ก็ได้นะคะมีกระเป๋าข้างแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุนเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบห้าบาทขายเท่าไหร่ดีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้
อะได้
หนึ่งร้อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลูกค้าสามารถนำไปคัดแยกทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสินค้ามีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะแล้วตัวนี้เป็นเกรด
ค่ะ
A ค่ะเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้นะคะอยากลุ้นเองอยากเปิดเองนะคะเรามีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งแต่สินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะรีบๆเลยนะคะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
เรื่องสีสันก็คะค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเน้นเป็นที่กระเป๋าข้างนะคะลูกค้าจ๋าจะคืออ่าจะมีกระเป๋ากระเป๋าข้างตรงนี้ทุกตัวนะคะมีทั้งแบบเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ย
ค่ะ จ้ะ กระเป๋า อ่ะ กระเป๋าคางกระเป๋าแอว
อ่ะ กระเป๋าโจ๊ก
กระเป๋าหลัง
อ่ะประมาณนี้นะลูกค้าจ๋าจะเป็นกระเป๋าข้างประมาณนี้เรื่องสีสันมีมาคะค่ะลูกค้าจ๋ามีมาทุกสีอาจจะติดเป็นกางเกงอ่าทำงานมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าปนๆมาแต่ก็ยังคงมีกระเป๋านะคะยังคงเป็นกระเป๋าข้างนะคะ
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ชงพี่ช่างเนาะใส่ได้นะใส่ได้นะคะ
อ่ะได้เลย ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยลูกค้าจ๋าผู้ชายเราต้องมีนะคะลูกค้าจ๋าจะใส่เล่นใส่ลำลองนะคะหรือนะคะลูกค้าจ๋าทำงานเกี่ยวกับช่างก็ได้หรือนักเรียนนักศึกษาบางท่านนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถใส่แบบนี้ก็ได้นะคะแต่สีจะอยู่ประมาณแบบโทนสีกรมสีเทานะคะ
อ่ะได้ อ่ะ สีแบบไม่ฉูดฉาดมากนะแต่ก็จะมีเป็นสีสันฉูดฉาดมาบ้างอาจจะติดมาแค่ตัวสองตัวค่ะลูกค้าจ๋าไม่เยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีที่คุณผู้ชายใส่นะคะลูกค้าจ๋าสีเทาสีกรมสีน้ำเงินนะคะสีครีมนะคะลูกค้าจ๋าจะประมาณนี้นะคะ
ใช่ จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋า เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะสี่สิบห้าโลคุณภาพเกรด A จำนวนตัวนะคะประมาณแพ็คร้อยตัวบวกลบนะคะ
ใช่ค่ะอาจจะได้น้อยกว่าร้อยตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจอาจจะได้มากกว่าร้อยตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจคือแพ็คร้อยตัวบวกลบอาจจะหลุดประมาณเก้าสิบเก้าหรืออาจจะร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้แล้วแต่นะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะดีนะไม่บอกว่าร้อยเอ็ด
แล้ว <laughs> ไปสักไกลเลยนะคะไปสักไกลเลยนะคะ
ดีนะไม่บอกว่าร้อยเอ็ด อ่ะลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ เอฟ ได้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็นะคะสมาชิกบ้านของเรานะคะเดือนนี้เริ่มต้นเดือนใหม่ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นก็เยอะๆเหมือนกันนะคะสนใจสินค้าหมวดไหนที่เราจัดโปรนะคะลูกค้าจ๋าสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะขายอยู่แล้วได้นำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้ลูกค้าจ๋า วันนี้เพิ่งจะวันที่สี่เองนะ สินค้าที่จัดโปรโมชั่นบางรายการหมดไปแล้วก็มีนะคะ
โอ้โห คือเร็วมาก ลูกค้าจ๋าเร็วมากๆนะสำหรับรายการโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหลากหลายรายการนะยังไม่หมดนะ
ค่ะ
ยังมีอีกค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากรู้ว่ามีรายการอะไรบ้างนะคะ
จ้ะ
สามารถสอบถามพนักงานขายโดยตรงได้ หรือว่าทักหาแอดมินได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋า เอฟ หมวดนี้ไปขาย ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ไปขายก่อน ลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานผู้ชายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลย ลูกค้าจ๋ามีติดร้านไว้นะคะ เป็นกางเกงกระเป๋าข้างนะคะ ลูกค้าจ๋าขายาวกระเป๋าข้าง เรียกได้ว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญเป็นเกรด A นะคะ เป็นเกรด A นะคะ ลูกค้าเอาไปถ้าจะทำราคานิดนึงเนาะพี่นางเนาะ
จ้ะ
ต้องรีดนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นผ้าคอตตอนจะเป็นผ้าใส่สบายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่มีเวลารีดเลย แต่ว่าลูกค้าไม่ได้ทำราคาสูงมาก
จ้ะ
ลูกค้าขายอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถขึ้นไปแขวนขายได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะน้ำคนละตัวสองตัวพี่จะไปแล้ว
ค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋านะคะ อันนี้เราก็แบบว่ารีวิวประมาณการคร่าวๆเนาะให้ลูกค้าได้เห็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ
ใช่ค่ะป้าไปห้อยก็มาค่ะลูกค้าจ๋าไปห้อยก็มา
ค่ะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงขายาวกระเป๋าข้างนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทจำนวนตัวนะคะเป็นงานแพ็คร้อยตัวบวกลบนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการค่ะ เจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ เฟซบุ๊ก นะคะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ